ชาวเน็ตชี้เป้า พันตำรวจเอกหญิงหมอนิติเวช ขโมยร่างแตงโมออกมาทดลองจากแผนกนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ตำแหน่งสูงไม่ใช่เล่น อย่างล่าสุดในวันที่ 9 พฤษภาคม นายอัจฉริยะก็ได้นำคลิปหลักฐานมาแฉต่อหน้าสื่อว่า มีการนำร่างของแตงโมมาทำการพิสูจน์กับใบพัดเรือ นายอัจฉริยะยังบอกอีกว่า ร่างของแตงโมถูกขโมยไปเพื่อกระทำดังกล่าวจริง ให้สอดคล้องกับคำให้การของคนบนเรือ ซึ่งช่วงหนึ่งของคลิปนั้น ทางเจ้าหน้าที่ที่ทำการพิสูจน์ได้นำใบพัดเรือมาทำท่าปั่นขาของแตงโม ก่อนที่จะอธิบายว่าร่องรอยบาดแผลต่างๆนั้น มันเข้ากับใบพัดเรือ ทำให้เกิดบาดแผลกว่า 10 รอยในขาทั้งสองข้าง นายอัจฉริยะยังได้เปิดแชทลับ หลังจากที่สื่อถามกลับไปว่าได้คลิปนี้มาจากที่ไหน ความเชื่อถือมากน้อยเพียงใด พร้อมระบุว่าในแชทนี้บอกหมดว่ามีใครบ้าง รวมไปถึงชื่อของหมอที่กระทำกับร่างของแตงโม ซึ่งตนเองจะไม่ขอเอ่ยชื่อ เนื่องจากในแชทนี้ได้มีการระบุอย่างชัดเจน อีกทั้งยังบอกอีกว่าถ้าไม่จริงให้มาฟ้องตนได้เลย และเกี่ยวกับเรื่องนี้นักสืบโซเชียลก็ได้ตามหาแพทย์หญิงคนดังกล่าว และมีการชี้เป้าว่าคือใคร คนที่นำร่างของแตงโมออกมาทดลอง ซึ่งมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้นำภาพของหญิงสาวรายหนึ่ง ซึ่งมียศถึงพันตำรวจเอกหญิงพ่วงกับนายแพทย์ และยังทำงานด้านพิสูจน์หลักฐาน เกี่ยวกับบุคคลของนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ โดยในภาพนี้หมอธวัชชัย อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่าเป็นบุคคลนี้ทำเรื่องดังกล่าวจริง ซึ่งในข้อมูลระบุว่า แพทย์หญิงขโมยศพของแตงโมคนนี้มีตำแหน่งเป็นนายแพทย์สบ5 หัวหน้ากลุ่มงานพิสูจน์หลักฐานเกี่ยวกับบุคคล นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ทำให้ชาวเน็ตต่างแชร์ภาพนี้ออกไปเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบ และอย่างล่าสุดนายอัจฉริยะได้เดินทางไปแจ้งความกับพันตำรวจเอกหญิงหมอนิติเวชกับพวกขโมยร่างของแตงโม ที่กองบังคับการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ ซึ่งนายอัจฉริยะกล่าวโทษดำเนินคดีอาญากับพันตำรวจเอกแพทย์หญิงณปภัส นายแพทย์สบ5สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจกับพวกต่อไป อีกทั้งยังได้บอกอีกว่าหมอคนสวยนอนไม่หลับแน่